รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อลูกไม้นะพี่เป็นลูกไม้อย่างดีเลยค่ะพี่แล้วก็ลูกไม้เนื้อไม่คันนะตัวนี้ลูกไม้เนื้อไม่สากค่ะพี่แล้วก็มีซับในทั้งตัวให้อย่างดีนะพี่แขนใส่สบายนะคะพี่แขนไม่มีซับในนะงานเป็นของสาวอวบนะคะงานเป็นคอกลมค่ะพี่ส่วนด้านหลังก็เป็น ลูกไม้ให้อย่างดีนะพี่ลูกไม้ทั้งหน้าและหลังนะคะพี่แล้วก็มีซับในอย่างดีเลยค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะพี่48นิ้วนะคะความยาวเสื้อ25นิ้วนะคะพี่เป็น free size ตัวนี้มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยจริงๆแล้วพี่จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่แล้วลายลูกไม้คือสวยมากพี่ดูชายนะไม่ได้ตัดชายตรงด้วยรุ่นนี้ขอให้โปรอีกแล้วค่ะพี่งานเพิ่งเข้าเลยให้โปรแค่229นะสำหรับงานตัวนี้นะคะเอาไปแค่229พอพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังค่ะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตัวนี้อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้ว229ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ขอเรียกว่าสีเหลืองทองนะคะพี่มันจะออกเป็นโทนน้ำตาลนิดๆนะตอนนี้ขอเรียกสีเหลืองทองหรือจะเรียกน้ำตาลทองก็ได้พี่ขอคนเข้าใจนะเรียกสีตามที่แม่ค้าบอกนะคะตัวนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะคะอกหน้าผ้าค่ะพี่48นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วนะให้โปร229เท่านั้นเหลืองทองนะคะ สีต่อไปค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะตัวนี้นะคะพี่เรียกสีม่วงนะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่ดูดีๆนะตัวนี้เรียกส้มหวานนะคะพี่อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะให้โปร229เท่านั้นตัวนี้เป็นส้มหวานนะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าชมพูหวานนะตัวนี้เป็นชมพูหวานนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะ229เท่านั้นสีเขียวนะคะถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นโอรสนะคะโอรสนะคะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะตัวนี้นะคะพี่จะเป็นกะปิตุนๆแบบนี้นะคะพี่ให้229เท่านั้นนะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ตัวนี้นะพี่มันเป็นส้มแบบ ออกคาราเมลนะคะลูกค้าตัวนี้นะตัวนี้ขอเรียกสีส้มนะลูกค้าเป็นส้มคาราเมลนะคะตัวนี้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะคะแดงเข้มนะ